สามยอดอุดรธานีช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านดอนเกตนะคะอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 7 เมษายน 2567 นะคะ เรามาส่งเครื่องสีมือสองค่ะ เป็นรุ่นหัวเดี่ยวนะคะ รุ่นหัวเดี่ยวไม่ติดฟังก์ชันเสริมนะคะ เป็นรุ่นหัวเดี่ยว เลย ค่ะ คุณพ่อนะคะ สีข้าวรับจ้างนะคะ งานสีข้าวรับจ้าง มีเครื่องสีหลายเครื่องแล้วนะคะ มี2-3เครื่อง นี่ค่ะ มาดู อันนี้ทำเป็นห้องเลยนะคะ ห้องนี้ไว้สำหรับแกลบเลย เต็มห้องเลยนะคะ คุณพ่อสีรับจ้างนะคะ ตัวนี้
ครับ ครับเขาจาก
แกทำเป็น รายได้เดือนเดือนหนึ่งได้เยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะเดือนหนึ่งได้ ประมาณเดือนละ10,000กว่าบาทนะคะ ก็คือทำเป็นแบบเต็มรูปแบบนะคะ ยิ่งช่วงเทศกาลนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ แกแจ้งว่า คนเอาข้าวมาสีเยอะนะคะ แล้วก็เนี่ยลำ แกก็ ขายลำนะคะ ค่ะมาดูเครื่องสีกันนะคะ ตัวเครื่องหัวเดี่ยว ตัวนี้นะคะเราขายที่ราคา 8,900 บาทนะคะ เป็นเครื่องหัวเดี่ยวจัดเข้าระบบแซม3เรียบร้อยนะคะ
เมื่อวานเนี่ยก็แค่เสียงนะครับ เมื่อวาน
ต้นของเสียงยังแล้วล่ะ ได้ถึงโอ้
โอ้ถามแล้ว งาน
ตอนนี้มาร้อนเดือดแดงค่ะ
ใครนะคะที่มองหาอาชีพเสริมนะคะ อยากจะทำเหมือนคุณพ่ออันนี้ แอดมินคิดว่า work เลยนะคะ เพราะว่า ลำ สามารถนำมา เป็นรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้เครื่องสีข้าวไปรับจ้างนะคะ สามารถโทรปรึกษาช่างตุ้มได้เลยนะคะ เรามี ให้ตามงบประมาณนะคะ ลูกค้าแจ้งได้เลยว่ามีงบประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อยากเอาไปสีแบบไหนนะคะ อยากสีแบบในครัวเรือนหรือว่าสีรับจ้างนะคะ เราจัดให้ได้หมดเลย มีงบประมาณเท่าไหร่นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรามี ดัดแปลงให้ทุกรุ่นนะคะ อยากได้เป็นตัวหัวเดี่ยวนะคะ หรือว่าเป็น แบบ สีด้วยบดด้วยนะคะ เรามีบริการให้ทั้งมือหนึ่งและมือสอง หรือไม่ว่าจะเป็นอะไหล่นะคะ ตัวไหนรุ่นไหนนะคะ ยี่ห้อไหนเราก็มีจำหน่ายให้หมดเลย สามารถโทรสอบถามนะคะ หรือว่า add ไลน์ที่เบอร์ 0951697772 ได้เลย เรามาชมเม็ดข้าวกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ห้ามนี่ขายห้ามโลละจักบาทพ่อ
ฮะ
ห้ามนี่ขายห้ามโลละจักบาท
โลละ5 บาทครับ
อันนี้เป็นห้ามมันละเอียดเลยบ่พ่อ
เออเนี่ยห้ำบด
โอ้ห้ามบดโลละ 5 บาทโอ
ครับโลละ5 บาทครับ
้ คันห้ามละเอียดบ่มีมีแต่ว่าบดอย่างเดียว
บดอย่างเดียวครับ
โอ้จ้ะ
เข้าไปโลละ10 บาท
เข้าไปโลละ10 บาทนะคะลำบดละเอียดแล้วนะคะโลละ5 บาท
ที่บ้านดอนเกตนะคะอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ เคสสี รับจ้างนะคะใช้งานหนัก สีวันละ10กระสอบขึ้นนะคะ10 15กระสอบ อันนี้สีเบิดมือเนาะพ่อเนาะ สีเบิดมือบ่
เบิดมือครับ
สีเบิดมือเลยมือละจักกระสอบพ่อสีได้
ที่ได้ ประมาณ30กว่าสอบเบิดมือ้
โอ 30กระสอบเบิดมือ
แต่ว่าก็พักนำแหน่ล่ะ
<laughs> คนเมื่อยหรือเครื่องเมื่อยพ่อ
เออ คนละเมื่อยใช่
คนก็เมื่อยร้อนก็ร้อนเนาะพ่อเนาะช่วงหน้าร้อนเรา
ใช่พร้อมแล้วนะฮ้อน
จ้า work เลยนะคะ โรงสีใหญ่นะคะ กับโรงสีเล็ก ถ้าใครนะคะที่มองหาอาชีพเสริมนะคะแนะนำเป็นโรงสีเล็ก โรงสีข้าวครอบครัวนะคะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะในการ หารายได้เสริมนะคะหรือ จะเอาไปสี เอาลำนะคะไปเลี้ยงสัตว์ หนึ่งนะคะค่า service ของเครื่อง ไม่สูงเท่ากับโรงสีใหญ่แน่นอนนะคะแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ ใช้งานง่ายเราได้ ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น ข้าวปลายนะคะหรือว่าเป็นลำ ได้ทั้งหมดเลยนะคะราคาเบาๆราคาเริ่มต้นที่ 8,900 บาทนะคะเช่นหัวสีเครื่องนี้นะคะ เครื่องหัวเดี่ยว หัวเดี่ยวธรรมดา ตัวนี้ 8,900 บาท มีจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ หรือใครนะคะที่อยากได้ ฟังก์ชันที่มีฟังก์ชันเสริมนะคะ อยากติด เศษ อยากติดร่อนเศษ ฟางนะคะฟางข้าว หรือเป็นพวก ดอกหญ้านะคะ ติดเพิ่มก็ราคา 3,900 บาทนะคะ และก็ เสริมร่อนล่าง เราก็มีให้นะคะ เสริมร่อนล่างคัด เม็ดหญ้า คัดเม็ดหญ้าดอกดำๆนะคะ คัดเม็ดหญ้าดอกสีดำ ราคา 3,300 บาทนะคะ และมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ เรามาดูแลเป็นประจำค่ะ ไม่ว่าจะมาเปลี่ยน อะไหล่ ตัวอื่นๆนะคะ เปลี่ยนแกน เปลี่ยนใบพัดลมนะคะ เราจะเข้า service ตลอด แล้วก็วันนี้มาส่งเครื่องแล้วก็มา ตัวนี้เปลี่ยนอะไรคะ
ตัวนี้จะเปลี่ยนแกน
ตัวนี้เปลี่ยนแกนด้วย
ตัวสีแดงมัน ข้าวเดินช้าแล้วครับ ไม่ทันใจลูกค้า เดี๋ยวสงกรานต์นี้น่าจะ สีหนักกว่านี้อีกเยอะ
อันนี้คิว
เปลี่ยนให้เสร็จเลย
วางกระสอบข้าวไว้รอแล้วนะคะ อันนี้
อันนี้เฉพาะวันนี้
วัน ใช่
ครับ
เริ่มต้นจะสงกรานต์วันนี้วันที่7เริ่มจะสงกรานต์ข้าวก็จะมีเยอะหน่อยเนาะพ่อเนาะ
เขียนตัวนี้มันถือว่าลูกพี่
เดี๋ยวผมสับหัวตัวนี้ไปใส่เครื่องแดงเลยกันแล้ว
เออได้ครับ
เพราะว่าแกนตัวนี้มันน่าจะได้เปลี่ยน
เนี่ย
ค่ะฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครที่มองหาเครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะคะ อยากจะปรึกษาสอบถามนะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0951697772 ได้เลย เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็มีบริการ จัดส่งนะคะ ทั้งเครื่องมือหนึ่งและมือสองและอะไหล่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ และบริการซ่อมด้วยนะคะ เขต ภาคอีสานนะคะ เราก็ไปซ่อมให้ได้ทั้งหมดนะคะ แต่ ลูกค้าบางทีต้องรอคิวด้วยนะคะ พอดีว่า ช่างบางทีติดหน้าร้านนะคะ สามารถโทรมา จองคิวซ่อมไว้ก่อนได้นะคะ เรามีลูกค้าแล้วหลายๆคนนะคะ ทางนู้นเราก็จะขึ้นไปซ่อมให้ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ จบคลิปกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ